ได้เลน Dark Slayer ก็ต้องเจอกับม้าโพนี่ เปิดมาก็ดวลกับพ่ออลัน ต้องการจะแย่งนกเพราะนกคือศักดิ์ศรีของ offlane แต่เทวนาถบอกยังไม่ได้อัพ ulti เอ้าเลเวลยังไม่ถึงจะอัพ ulti ได้ยังไง เปิดศึกดวลเดือดกับคิริโตะไล่มันกับบ่อล่อซะเกือบตาย สุดท้ายนกก็เป็นของเรา เศร้าไหมฮะมุงคิริโตะ เสียชีพไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ด้วยความแค้นที่เสียนก เวลตามันยังบวก เลยโดนม้าไปทั้งหนึ่งซิงเกิลหงอยไปเลย มันก็เลยกลับมาด้วยความข้างแค้นเวล4เหมือนกันซวยแล้วเกือบตายดีนะกลับบ้านทัน เปิดม้ามาจากบ่อล่อกันนัวมั่วชิบหาย สุดท้ายได้บริการกลับบ้านโดยไม่ต้องวาร์ปเศร้า เดินไปตีป้อมสด แล้วเปิดม้าโพนี่เข้าไปล้วงแนวหลังแบบคูลๆตอนนี้ม้าโพนี่กลายเป็นม้าศึกไปแล้ว ของมันฟู ไม่คูลได้ไง พอเงินมันนำทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด จังหวะนี้เปิดม้าเดินเข้าไปชิวๆเหมือนเดินอยู่สวนหลังบ้าน ฝ่ายตรงข้าม damage ไม่พอ ตียังไงก็ไม่ตาย ไล่กวด carry จนกลับป้อมน้ำ เกมชิวๆ แล้วก็ชนะ